สวัสดีค่ะ วันนี้ Sportbar News มาอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลี ฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ประจำสัปดาห์ที่ สิบหก ค่ะ สำหรับค่ำคืนวันพุธที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการแข่งขันทั้งหมด สิบ คู่ด้วยกันค่ะ เริ่มเตะเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ซาซูโอโลพบซามโดเรีย ซาแลนิตาน่าพบเอซีมิลาน เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีโตริโนพบเวโรนา สเปเซียพบอาตาลันตา เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เลเช่พบลาซิโอ โรม่าพบโบโลญญา เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ฟิออเรนติน่าพบมอนซา เครโมเนเซ่พบยูเวนตุส และเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที อูดิเนเซ่พบเอมโปลี และอินเตอร์มิลานพบนาโปลี และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ สิบหก ที่ Sportbar News นำมาอัปเดตและนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังในวันนี้ค่ะ